มาแล้วนะคะสำหรับใครที่กำลังรอคอยรอดูอยู่นะ หลังจากคลิปก่อนที่มิกกี้พาไปดูนะคะ ตัว Camry รับเข้าใหม่ สภาพเรียวๆสดๆแล้ววันนี้นะคะ คันนี้มาเสิร์ฟให้พี่ๆแล้วค่ะ ตัวรถพร้อมตั้งขายแล้วสภาพจะสวยเนียบแค่ไหนนะคะสำหรับ Camry 2.0G ปี 2018 ราคา 589,000 บาทคันนี้นะคะ จะน่าสนใจแค่ไหนมิกกี้มีคลิปเต็มมาฝากพี่ๆแล้วค่ะ ตามไปดูต่อกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC เพชรยนต์ที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาอยู่กันกับมิกกี้เพชรยนต์อีกแล้วค่ะ และมิกกี้มีตัวรถที่น่าสนใจใช้ไล่ใหม่กว่าเดิมนะคะ มาฝากพี่ๆกันแล้ว ซึ่งก่อนหน้านี้คลิปก่อนหน้านี้นะคะมิกกี้เอาตัว Camry รับเข้าใหม่สภาพแบบสดๆ ดิบๆ แบบคลุกรุ่นเลยมาฝากพี่ๆถึง 3 คันด้วยกันวันนี้นะคะ มีมาเสิร์ฟแล้วหลังจากตัว before เห็นไปแล้ววันนี้เรามาดู after กันนะคะ ว่าสภาพจะสวยเนียบแค่ไหนอย่างที่มิกกี้เกริ่นไปหน้าคลิปนะคะ ว่าคันนี้พร้อมตั้งขายแล้วค่ะ ยังไม่ติดจองยังไม่มีเจ้าของนะคะ ถ้าใครสนใจนะ ติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะ แล้วใครที่อยากดูคลิปเต็มดูรายละเอียดจนจบคลิปนะคะ อยู่กับมิกกี้ไปยาวๆได้เลยค่ะ แล้วก็ระหว่างนั้นนะคะ สามารถกดติดตามกดไลค์ให้กำลังใจกันได้กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ได้นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารหรือรถดีรถเด็ดที่มิกกี้เอามาฝากเรื่อยๆอยู่แล้ว อย่างคันนี้เนี่ยสวยเนี้ยบแล้ว พร้อมให้พี่ๆมาเป็นเจ้าของแล้ว ตามมาดูกันได้เลยค่ะ ถ้าทำครบกันแล้วนะ คันนี้อย่างที่บอกไปนะคะ เป็นตัว Camry 2.0G ปี 2018 เลขไมล์แค่แสนต้นๆ เท่านั้นสำหรับคันนี้นะคะ ราคาก็ดีมากเลยช่วงนี้ ใครที่รอคอยอยู่ว่ารอให้ Camry ราคาลงนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงกอบโกย แนะนำเลยว่าให้มาช่วงนี้ เพราะว่าหลังจากคันนี้เข้ามาเนี่ยราคานะคะ ตัวรถสันดาปที่ไม่ใช่ตัวรถไฮบริดหรือว่ารถไฟฟ้านะกำลังปรับขึ้นแล้วด้วยในส่วนของรถมือสองนะคะ ตอนนี้ถือว่าราคาดีมากเลย ถ้าพี่ๆรอช้อนอยู่นะคะ รอจับจ้องเป็นเจ้าของอยู่นะ ติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะ ไม่ผิดหวังแน่นอน แบรนด์เพชรยนต์จัดให้ค่ะ มาดูตัวรถกันเลยค่ะ ด้านหน้าของตัวปี 2018 ก็คุ้นหน้าคุ้นตากันเนาะวันนี้ก็จะมาทวนคร่าวๆนะคะ ว่าฟังก์ชันด้านหน้าของเขาเป็นยังไง มีกระจังหน้าโครเมียม 2 เส้นแบบนี้นะคะ connect กันกับตัวฝากระโปรงรถกับตัว ถังของตัวรถนั่นเอง แล้วตัวไฟได้ไฟเป็นไฟโปรเจคเตอร์ไปนะคะ พร้อมกับไฟฮาโลเจนที่เป็นไฟสูง แล้วก็มีไฟ daytime ซึ่งเป็นไฟ LED แล้วด้วย ด้านหน้าของคันนี้มีเซ็นเซอร์มาให้ 2 จุดซ้ายขวานะคะ พร้อมกับไฟตัดหมอกที่ติดตั้งมาแล้วหลังจากออกจากโรงงานนะ พร้อมกับตัวโครเมียมที่ตกแต่งรอบไฟตัดหมอกด้วย อันนี้ก็คือสภาพสวยเนี้ยบมากเลยดูสีผิวของตัวรถนะคะพี่ๆแทบจะไม่มีอะไรให้ต้องเก็บงานเลยตั้งแต่รับเข้าใหม่แล้วตอนนี้คือสวยเนี้ยบมากกันชนก็ไม่ต้องไปทำอะไรมาเลยค่ะ แนบสนิทแบบนี้ตั้งแต่รับเข้ามาตามที่พี่ๆเห็นคลิปก่อนหน้านี้เลยนะคะ ใครยังไม่ดูคลิปก่อนหน้านี้สามารถย้อนไปดูได้นะมิกกี้มีให้ดูอยู่แล้ว แล้วก็ซุ้มล้อตัวนี้เนี่ยก็ไม่มีรอยลักยิ้มแก้มข้างอะไรนะคะ เข้าสันเข้าเหลี่ยมเลย เครื่องยนต์ของตัว 2.0G เป็นเครื่อง Dual VVTi W นะคะ ตัวโลโก้โครเมียมก็มีมาให้อยู่แล้ว ส่วนตัวยางกับล้อแม็กนะคะ ล้อแม็กของเขาจะได้เป็นล้ออลลอยขอบ 16 นิ้วไปพร้อมกับตัวยางรัดมาด้วยยาง Firestone คันนี้ เป็นยางปี 2022 นะคะพี่ๆ ด้านล่างเช็คมาให้แล้วเช็คมาอีก ช่วงล่างไม่ได้มีปัญหาเลยเลย ตัวโช้คเองนะคะ ปีกนกหรือว่าลูกหมาก โครงสร้างด้านล่างสภาพสมบูรณ์มากๆเลยค่ะ ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเลยรถคันนี้ จริง ๆ มันสวยตั้งแต่รับเข้าใหม่แล้ว กระจกมองข้างเป็นกระจกพับปรับไฟฟ้านะคะ พร้อมกับไฟเลี้ยวในตัวมาให้แล้ว แล้วก็ตรงนี้กระจกบานหน้า หรือทุกบานเลยนะคะ พี่ๆ เป็นกระจกเดิม ตั้งแต่ออกจากโรงงานเลยมีโลโก้โตโยต้านะคะ confirm อยู่ครบทุกบานเลย แล้วก็มีสัญญาณเตือนการขโมยให้แล้วสำหรับคันนี้เนี่ย สีบรอนซ์เงินดูแลได้สีเสริมบารมีค่ะ ราคานะคะพี่ๆ อยู่ที่ 589,000 บาทเท่านั้นสำหรับตัว 2.0G ปี 2018 ที่เลขไมล์แค่แสนต้นๆ เท่านั้น ใครเครดิตดีเกิน 1 ปีขึ้นไปนะคะ ออกได้ทุกอาชีพเลยค่ะ ที่เพชรยนต์ตอนนี้จัดให้พี่ๆเลย ออกรถนะคะ การจัด <coughs> ขออภัยค่ะ การจัดไฟแนนซ์รถมือ 2 ตอนนี้ก็ที่เพชรยนต์เราจัดให้ได้เลย ขอเพียงเครดิตดีเกิน 1 ปีขึ้นไปนะคะ เอกสารไม่ยุ่งยากค่ะ เข้ามาปรึกษาสอบถามกันได้เลย รอด้านล่างเลยนะคะ เบอร์ที่ให้พี่ๆติดต่อมาพร้อม standby รับสายค่ะ add ไลน์มาได้เหมือนกันค่ะ มาดูภายในตัวรถกันต่อ เริ่มจากภายในตัวเบาะนะคะ รถปี 17 ปี 18 ถ้าเป็นตัว 2.0G หรือ 2.5G จะได้เป็นเบาะสีน้ำตาลอมส้มไปแบบนี้อยู่แล้วค่ะ นอกจากตัว Eximo นะ ถ้าใครไม่ซีเรียสจริงๆอ่ะ เบาะมันให้ความ luxury นะ สีมันถือว่าเป็นสีแบบว่าไฮโซเลยแหละ ถือว่าสวยนะคะคันนี้ แล้วก็เบาะคู่หน้าเป็นเบาะปรับไฟฟ้า 8 ทิศทางนะคะพี่ๆ ปรับขึ้นลงซ้ายขวาหน้าหลังได้หมดเลย scuff plate ติดตั้งมาให้แล้ว รถคันนี้เป็นรถหน่วยงาน ประวัติศูนย์แท้ 100%เป็นรถมือเดียวนะคะพี่ๆ รถประจำตำแหน่งผู้บริหารนั่นเอง คอนโซลของเขาตกแต่งด้วยลายไม้ลาย carbon wood นะคะ แล้วตัวแดชบอร์ดตรงกลางก็สภาพสวยสมบูรณ์เลย เดี๋ยวมิกกี้พาพี่ๆไปเช็คดูอีกทีนึงนะ ตอนนี้มาดูโครงสร้างกันต่อเลยค่ะ เริ่มจากเสาตัว A นะคะ ทางฝั่งด้านซ้าย spot เม็ดอาร์คของเขามีอยู่ครบ แล้วก็ตัวหัวน็อตด้านข้างนะคะ ไม่มีรอยถอดรอยขันรอยไขใดๆเลย นี่สวยมากเลยนะคะสำหรับคันนี้ผ่อนเริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่หมื่นต้นๆเท่านั้นสำหรับคันนี้ ราคาดีมากเลยค่ะ ด้านข้างแผงประตูเป็นวัสดุพลาสติกขึ้นรูปนะคะ บุมาด้วย soft touch ทั้งบานเลยตรงนี้ก็คือเป็นบุนุ่มหมดเลยนะ แล้วส่วนตรงนี้เป็นวัสดุหนังหุ้มมานะคะสำหรับที่วางแขนตรงกลาง กระจกของเขาได้เป็นออโต้ไปทั้ง 4 บานเลย มาดูด้านข้างกันต่อค่ะ โครงสร้างของตัวประตูอย่างที่มิกกี้บอกไปนะคะ รอยน็อตที่ต่อกับตัวถังเนี่ยไม่มีรอยขันรอยไข แล้วส่วนของประตูก็spot เม็ดอาร์ค เรียงตัวสวยชัดเจนแบบนี้ตามที่พี่ๆเห็นในคลิปเลยค่ะ มั่นใจได้เลย รถของเพชรยนต์ทุกคันนะคะ ยิ่งโดยเฉพาะ Camry กับ Altis เนี่ย เป็นรถหน่วยงานปลดระวางเกือบจะ 100% เลย แน่นอนการันตีได้ว่าไม่เคยมีอุบัติเหตุหนัก ไม่เคยพลิกคว่ำไม่เคยตีลังกามา ไม่เคยจมน้ำมา ตัวรถไม่เคยตัดแต่งมาเครื่องยนต์เดิมตั้งแต่ออกจากป้ายแดงแน่นอนค่ะ มาดูห้องผู้โดยสารตอนหลังกันบ้างดีกว่ารถประจำตำแหน่งรถผู้บริหารนะคะ เบาะด้านหลังสภาพจะเป็นยังไงหน้าหลังจากรับเข้าใหม่และปรับสภาพพร้อมตั้งขายไปดูกันต่อเลยค่ะ ตามที่พี่ๆเห็นในคลิปเลยนะ ไม่มีเบาะช้ำไม่มีตัวเบาะหนังวัสดุอะไรหลุดลอกหรือว่าตะเข็บได้ไม่มีขาดไม่มีปิ้นเลยนะคะ แผงประตูด้านข้างก็ยังสภาพสมบูรณ์ไม่มีชำรุดเสียหาย หัวน็อตตรงโครงสร้างเสาตัว B ก็ไม่มีรอยขันรอยไขเช่นเดียวกันค่ะ คือเดิมสนิททั้งคันเลยเนี่ย แผงประตูด้านข้างตัวโครเมียมอันนี้ก็ของเดิมเลย สภาพสมบูรณ์มาก อันนี้มีม่านบังแดดด้านข้างด้วยนะคะสำหรับกันแดดแล้วก็ให้ความ Privacy ยิ่งขึ้นสำหรับผู้โดยสารตอนหลังนั่นเอง มีม่านไฟฟ้าด้วยนะคะสำหรับตัว 2.0G ใครชอบความ Privacy แล้วก็กันแดดได้ดี นั่งภายในห้องผู้โดยสารเย็นฉ่ำสบายตลอดเส้นทางนะคะ Camry ตอบโจทย์มากๆเลยทั้งผู้โดยสารตอนหน้าและตอนหลังนั่งสบายมากๆเลยค่ะ มาดูด้านหลังกันต่อค่ะ ด้านหลังคันนี้ก็อย่างที่พี่ๆเห็นนะคะ เซ็นเซอร์มีมาให้ถึง 4 จุดเลย แล้วก็ตัวโครเมียมตัวฟอนต์ต่างๆ โลโก้ทุกตัวอยู่ครบค่ะ สภาพสวยสมบูรณ์ ไฟด้านหลังนะคะ เป็นไฟแบบ Light Guiding นั่นเอง อันนี้ก็ถือว่าดูดีเลยนะคะ สภาพไฟ อันนี้ไม่มีคราบเหลืองไม่มีคราบแตกไฟเดิมตั้งแต่ออกจากป้ายแดงเลยนะ เดี๋ยวมิกกี้จะเปิดให้ดูนะคะ ตัวรถคันนี้เนี่ยเปิดได้ 3 วิธีด้วยกัน เปิดจากเบาะด้านข้างผู้โดยสารตอนหน้านะคะสำหรับคนขับ แล้วก็เปิดจากฝากระโปรงท้าย แล้วก็อีกหนึ่งวิธีก็คือการเปิดจากรีโมทนั่นเอง นี่เลยค่ะ ปรับสภาพมาแล้วสวยสมบูรณ์จริงๆมันก็เหมือนเดิมเลยคือมิกกี้บอกเลยว่าคันนี้แทบไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะรถที่เข้ามาล่าสุดเนี่ยสวยเนียบทุกคันเลย ตัวในส่วนของตัวรอยต่อนะคะของตัวถังอันนี้เขาก็จะบุงานเก็บไว้แต่เช็คมาให้แล้วนะคะสปอตเม็ดอาร์คอยู่ครบทุกจุดเลย ไฟท้ายไฟเดิมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวถังหรือฝากระโปรงเอง ตะเข็บเม็ดอาร์คสปอตเม็ดอาร์คต่างๆนะคะ เรียงตัวสวยแบบนี้เลย นี่เลยค่ะ มาแง้มให้ดูกันสักนิดนึง เห็นไหมคะ ของเดิมแน่นอนไม่เคยถอดไม่เคยขันไม่เคยไขเลยสีเดิมนะคะ เอาเล็บจิกเข้าแบบนี้เนี่ยเห็นรอยเล็บชัดเจน ไฟตรงฝากระโปรงนะคะโลโก้ไทยโคอิโตะก็ยังมีอยู่ครบ ย้ำอีกทีนะคะ คันนี้ตอนนี้เพชรยนต์จัดให้ในราคาแค่ 589,000 บาทเท่านั้นค่ะ ผ่อนเริ่มต้นแบบเลทฟรีดาวน์อยู่ที่ 10,000 เท่านั้นนะคะหมื่นต้นๆเลย ใครหา Camry ราคาดีแล้วก็การันตีคุณภาพได้อยู่เนี่ย มาหาที่เพชรยนต์นะคะ ไม่มีผิดหวังแน่นอนเพชรยนต์จัดให้ค่ะ เครดิตดีเกิน 1 ปีขึ้นไป ไม่จำเป็นต้องเป็นพนักงาน สลิปเงินเดือนไม่จำเป็นต้องเป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ ขอเพียงเครดิตดีเกิน 1 ปีขึ้นไปนะ มาออกได้ทุกอาชีพเลยค่ะ มาดูกันต่อในโครงสร้างของเสาตัว B ทางด้านฝั่งขวากันบ้าง พี่ตากล้องแพลนกล้องมาเลยค่ะ สวยสมบูรณ์ทีเดียว คันนี้หัวน็อตทุกหัวทุกรูนะ การันตีได้เลยว่าไม่เคยปะทะกับตัวน็อตตัวขันตัวไขอะไรนะ ประแจไม่เคยได้แตะเลยคันนี้ สวยสมบูรณ์มากๆ แล้วก็เมื่อกี้ลืมบอกไปด้านหลังมีแอร์หลังมาให้ด้วยนะคะ อีก 2 ตำแหน่งช่องเก็บเอกสารมีมาให้ทั้งซ้ายทั้งขวาเลย เลขไมล์แค่แสนต้นๆเท่านั้น อดใจรอสักครู่นะคะ เดี๋ยวมิกกี้พาไปดูเลขไมล์กันได้เลยเนี่ย ดูสันเหลี่ยมของตัวรถด้านข้างนะคะ ลักยิ้มแก้มข้างไม่มีสีเดิม สันเหลี่ยมของประตูคมชัดเป๊ะ แล้วก็มาพร้อมกับกุญแจ Smart Keyless ค่ะ คันนี้ได้กุญแจ Smart Keyless พร้อมปุ่ม Push Start ไปนะ เรามาดูด้านในกันได้เลยค่ะ นี่ แค่เบาะคนขับยังสวยเนี้ยบขนาดนี้เลยค่ะ ไม่มีรอยย่นเลยนะ ตัวปีกข้างไม่ล้ม สภาพสวยสมบูรณ์ แล้วก็เป็นเบาะกึ่งทรงสปอร์ต แล้วตัวนี้ฝั่งของคนขับนะคะ นอกจากเบาะไฟฟ้าปรับได้ 8 ทิศทางของเขามีตัวด้านหลังมาด้วย ที่เป็นแอลลมบ้าแบบปรับ มือนะคะ ด้านหลังเพิ่มในส่วนของด้านล่างตัวนี้ได้ เอาไว้แบบปรับเบาะให้สมกับสมรรถนะการขับขี่นะคะ พร้อมกับสรีระของพี่ๆนะ อ่ะ มาดูเสาโครงสร้างตัว A ฝั่งขวากันบ้างสักนิดนึงนะคะ เห็นได้ชัดเลยพวกรอยหัวน็อตสปอตเม็ดอาร์คนะคะ เดิมๆ ตั้งแต่ออกจากโรงงานเลยค่ะ คันนี้ ใครสนใจก็ติดต่อมาที่เบอร์ด้านล่างได้เลยนะคะ คันนี้ตอน on air ไปยังอยู่รอพี่ๆมาเป็นเจ้าของอยู่นะ ถ้ารอ Camry ราคาดี แล้วก็รถคัดเกรดคัดสรรมาให้แล้วเนี่ย มาที่นี่ได้เลยค่ะ ตอนนี้มิกกี้ก็ถือกุญแจไว้แล้วนะ เหยียบแป้นเบรกแล้วสตาร์ทรถไปพร้อมกันเลยค่ะ นี่สตาร์ททีเดียวนะคะ มาเลย แล้วก็อันนี้ก็สักครู่นะ ขออนุญาต mute เสียง เดี๋ยวจะติดลิขสิทธิ์นะคะ มาดูเลขไมล์กันเลยค่ะพี่ๆ เลขไมล์ที่พี่ๆเห็นอยู่นี่คือเดิมแน่นอนไม่มีกรอไมล์นะคะ ใช้งานไปเพียง 133,000 กิโลเท่านั้นค่ะสำหรับ Camry 2.0G คันนี้นะคะ ใครสนใจอยู่อย่ารอช้านะ เพราะว่ามีทั้งเลขไมล์น้อยกว่านี้ แล้วก็เลขไมล์สูงกว่านี้แค่หลักหมื่น อยู่ที่ 3 คันนี้คัดเกรดมาแล้วกู๊ดเกรดมากๆเลยนะคะ พี่ๆ test drive มาให้แล้วด้วย ตั้งแต่ตอนรับเข้าใหม่นะ ก่อนที่จะรีวิว 3 คันแบบ before ไปนะ สวยมากเลยตัวพวงมาลัยคันนี้เนี่ย ได้เป็นพวงมาลัยวัสดุหุ้มหนังแบบนี้นะคะ แล้วก็มีตัวลาย carbon wood ไปให้ด้วยตรงนี้ด้านบน ตัววัสดุหนังก็ไม่มีหลุดไม่มีลอกเลยด้านข้างนะคะ มาพร้อมกันกับปุ่มมัลติฟังก์ชันใช้ซ้ายขวาค่ะ แล้วก็ปรับฟังก์ชันการใช้งานได้เนี่ยคำนวณอัตราการสิ้นเปลืองของตัวน้ำมันได้นะคะ ว่าวิ่งไปกี่กิโลใช้น้ำมันไปกี่ลิตรแบบนี้ได้ด้วยแดชบอร์ดด้านข้างตรงนี้ก็มีในส่วนของตัววิทยุนะคะ แล้วก็ตัวแอร์ที่แยกเป็นแอร์ Dual Zone นะคะ แยกซ้ายขวาไปแบบนี้พร้อมกับระบบ Nano E และด้านล่างที่พี่ๆเห็นอยู่ตรงนี้ก็คือเอาไว้ควบคุมตัวม่านไฟฟ้าด้านหลังนะคะ เดี๋ยวมิกกี้กดไป พี่ตากล้อง pan ไปด้านหลังเลยค่ะ pan ให้ดูนะคะว่ามันใช้งานได้เดิม 100% ทุกจุดเลย ไม่มีตรงไหนชำรุดเสียหายเลยค่ะ ใช้งานได้ครบเต็มทุกฟังก์ชันนะคะ คันนี้ตามใบสคบที่พี่ๆเห็นนะคะณตอนนี้เพชรยนต์ขายอยู่เพียงแค่ราคา 589,000 บาทเท่านั้นค่ะ มาจัดไปได้เลยตอนนี้คือคุ้มค่าคุ้มราคาสุดๆแล้ว มาดูกันต่อนะคะ ในส่วนของห้องเครื่องด้านหน้าหลังจากทำความสะอาดแล้วก็ขัดสีฉวีวรรณแล้วนะ ทั้งภายนอกภายในห้องเครื่องเราก็ดูแลให้ค่ะ ไปดูกันต่อเลยมา ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 10,000 เท่านั้นนะสำหรับคันนี้ ใครจะอยากซื้อสดก็มาจัดได้เลยค่ะที่นี่มีให้คำปรึกษานะคะ ทั้งการซื้อสดแล้วก็จัดไฟแนนซ์เลย ออกรถที่เพชรยนต์นะคะ ไม่ยุ่งยากอย่างที่คิดค่ะมาจัดไปได้เลยเนี่ย ตัวฝากระโปรงของเขานะคะ ค่อนข้างจะหนักนิดนึง แต่ว่าก็ดีด้วยฟังก์ชันที่เขาให้มาอำนวยความสะดวกนะ ตัวค้ำโช้คแบบนี้นะคะ มีติดตั้งมาให้ แล้วก็ตัวห้องเครื่องเนี่ยหน้าตาสะอาดสะอ้านขึ้นเยอะเลย หลังจากที่รีวิวไป 3 คันนะ อันนี้ก็คือล้างห้องเครื่องแล้วก็เช็คส่วนต่างๆมาให้แล้วนะคะ สภาพสมบูรณ์ปกติเลยเครื่องยนต์ไม่มีสั่นไม่มีหลวมนะคะคันนี้สวยงามมากๆ 589,000 บาทเท่านั้นสุดคุ้มเลยค่ะคันนี้ ตัวเบ้าโช้คทางสปอร์ตเม็ดอาร์ของเขาก็มีเรียงตัวสวยมาครบนะคะ จุด mark แต้มสีมีให้เห็นอยู่ทุกจุดเลย แล้วพวกน้ำมันเครื่องของเหลวอันนี้ก็ดูแลให้แล้วนะคะ แบตเตอรี่เช่นเดียวกันค่ะ เราทำการเช็คให้แล้ว โครงสร้างด้านล่างตรงนี้เขาปิดเก็บงานความเรียบร้อยเฉยๆ แต่ว่าให้พี่ช่างของเรานะคะ เช็คให้แล้วไม่ได้มีส่วนไหนชำรุดเสียหายนะ เพราะอย่างที่บอกไปนี่เป็นรถหน่วยงานนะคะ นอกจากจะการันตีได้แล้วว่าคัดเกรดมาคือมันประวัติศูนย์แท้ 100% maintenance จากศูนย์โดยตรงทุกระยะการใช้งานแน่นอนค่ะ หัวน็อตตรงฝากระโปรงไม่มีรอยขันรอยไขใดๆเลย แล้วฝากระโปรงเดิมแน่นอนค่ะ สติกเกอร์สัญลักษณ์ต่างๆนะคะ สปอตเม็ดอาร์ของเขานี่ มีให้เห็นครบทุกจุดเลยค่ะ คุ้มแน่นอนไม่ต้องขับไปซ่อมไปนะคะ เราเป็นรถที่ปรับฟังก์ชันการใช้งานได้ หลายอย่างนะขับกับต่างจังหวัดหรือว่าขับแบบเดินทางไกลก็สบายนะคะ ทั้งผู้โดยสารตอนหน้าและตอนหลัง ก็สรุปเลยละกันคันนี้นะคะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 10,000 บาท ราคาเต็ม 589,000 บาทเท่านั้นค่ะสำหรับ Camry 2.0G ปี 2018 คันนี้นะคะ ใครรอคอยอยู่ก็รีบมาจัดไปได้เลยนะ เบอร์ด้านล่างรอพี่ๆมาเป็นเจ้าของอยู่นะคะ แล้วคันนี้ใครที่กังวลเรื่องอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันนะ เฉลี่ยอยู่ที่ 13-15 โลลิตรเท่านั้นค่ะ ไม่ได้ว่าเปลืองขนาดนั้นนะ ถ้าแลกมากับฟังก์ชันการใช้งานที่คุ้มนะคะ มิกกี้ว่าคันนี้เหมาะกับครอบครัวขนาดกลางหรือขนาดใหญ่เลย หรือใครที่จะเอาไว้ไปใช้งานไปแบบทำเงินนะคะทำรายได้เพิ่มอีกก็น่าสนใจเช่นเดียวกันค่ะ ใครรออยู่ก็ติดต่อมาที่เบอร์ด้านล่างได้นะคะ คันนี้พร้อมรอพี่ๆไปเป็นเจ้าของแล้วค่ะ ยังไงวันนี้มิกกี้กับ Camry คันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวครั้งหน้าเจอกันคลิปหน้าจะเอาคันไหนมาฝากอีกก็ฝากรบกวนติดตามไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณที่อยู่กันมาถึงจนตอนนี้นะ เดี๋ยววันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ